โอเค ยกขบวนขันหมากมหาเศรษฐีนำคุณงามความดีลูกเขยสุภาพบุรุษมาขอสู่ขอลูกสาวว่าให้เข้าไหมก็ถือว่าเป็นคนดีจริง ๆ รักหลานเราจริง รักลูกเราจริง โอเคงั้นยินดีให้เข้าค่ะ ขอให้นำคุณงามความดีพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล แรกค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการเคารพนบนอบผู้ใหญ่นะคะมาแล้วเจ้าบ่าวค่ะจะเคียงข้างด้วยนะคะเฒ่าแก่นะคะ วันนี้เป็นท่านเป็นคู่มงคลทั้งสองท่านนะคะ รวมถึงค่ะพระอรหันต์ของบ้านค่ะเจ้าคุณพ่อและคุณแม่นะคะ วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นมงคลค่ะ ดีงามที่สุดทุกสิ่งอย่างนะคะ พร้อมกับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และก็นางรำของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะดูลีลาสวยแน่นอนนะคะเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ จะไปสู่ขอน้องแป้นนะคะ
ลูกชายก็ได้บวชเรียนมาครบถ้วนการงานก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว ก็เหมาะที่จะมีครอบครัว เห็นว่าทั้งคู่ก็ได้คบหากันมาพอสมควรแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าทางฝ่ายนี้จะเห็นดีเห็นงามประการใดคะ
ถ้าฝ่ายท่านเป็น นำคนดีนำมหาเศรษฐีมานะฮะมาให้หลานสาว ก็ยินดีนะคะ เชิญนะคะ
ค่ะ
นำความโชคดีมาให้นะคะ
ผ่านได้แล้วค่ะเรา มีค่ะเข้าทางด้านในนะคะ เพื่อชมพิธีการพิธีกรรม ถึงแม้ว่าท่านจะนั่งอยู่ด้านนอกนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนนั่งอยู่ในใจของท่านเจ้าภาพ
ขันหมากมาแล้ว